Hello guys, this is me. My name is Shisha and this is my my little cupcake is his name is the um elephant. This is a sheep and this is a sheep and this is the heart and this is a cute elephant and the cupcakes. Cute elephant cupcake. สวัสดีค่ะ วันนี้ชิชาจะมารีวิวของเซต birthday นะคะ Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ค่ะโอ้ค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึง Kidz Creative Box กันค่ะ ก็จะมีทั้งหมด หก เซตนะคะ ที่เป็นเซตใหม่ค่ะ วันนี้น้องชิชาจะมารีวิวเซต Birthday ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ชอบทุกอันเลย
ชอบทุกอันเลย
เนี่ยมีประโยชน์เพราะว่ามันจะได้มือเราจะได้แข็งแรง
โอ้ค่ะ แล้วมีประโยชน์อะไรอีกคะ
มีประโยชน์ที่เล่นเล่น
ได้เล่นสนุกใช่ไหมชิชาก็ชอบใช่ไหมคะ เล่นทั้งวันเลยใช่ไหมค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีทางหยุด
ไม่มีทาง <laughs> ชิชาจะเล่นทั้งวันไม่มีทางหยุดเลยนะคะ ค่ะ
แกะแกะแกะ
โอเคค่ะ ค่ะ กล่องก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
นี่เลย
ก็จะมีวิธีการทำอ่าค่ะ
ถ้วย
เดี๋ยวหมามาเอากล่องให้ดูก่อน ค่ะ ก็จะมีวิธีการทำนะคะ เป็นบาร์โค้ด
ถ้วย
ซึ่งเราสามารถยิงบาร์โค้ดตรงนี้ได้เลยค่ะ กล่องก็แพ็คมาอย่างสวยงามอ่ะ
ยิงยิงยิง
ชิชามีอันนี้ด้วย thank อะไร thank you note
เป็นที่ไหน
ใช่ อ่ะ เราจะมาค่อยๆแกะกันนะคะ ให้ให้โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อุ้ย
อ๋อค่ะ ลักษณะในกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็จะมีอะไรบ้าง
ผมยาว
มี Play-Doh กี่อันเดี๋ยวมาดูกัน อุ้ยมีนี่ด้วยนี่คืออะไร โอ้มีนี่ให้ด้วยค่ะ น่ารักจังเลยชิชา
มีที่ปั๊มด้วย
ใช่ มี Play-Doh cutter
มีฟองฟองด้วย มีที่ Happy Birthday ด้วย
โอ้ มี Happy Birthday มีเทียนด้วยค่ะ น่ารักมากๆ
เทียน
โอ้ นี่อะไร ถ้วยใส่คัพเค้ก น่ารักไหมอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยมีคน
มาไอ้ดูสิ
โอ้มีหมวก Happy Birthday ด้วย เออชิชามีอะไรด้วย ดูเร็ว
คน
เออ มีคนให้ชิชาด้วย
ไม่ใช่ใช่เห็นคนนานแล้ว มีกรรไกรด้วย
ใช่ มีกรรไกรด้วย แล้วก็อันนี้ อันนี้อะไรคะชิชา
ของพอ
พอมพอมนะคะ
ตัดมือตัวเอง
อ่ะ ม ค่ะนี่ชิชาอ่านี่ค่ะกรรไกรที่ให้ไปนะคะจะเป็นกรรไกรสำหรับเด็กค่ะ ให้ดันอ่าให้ดันสีเหลืองไว้ตรงนี้นะ แล้วพอเราตัดปุ๊บเห็นปะมันจะเด้งออกมาเองพอกดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาเองกดปุ๊บจะเด้งออกมาแล้วชิชาลองดูค่ะ
แต่มันเป็นของเด็ก
ใช่
ไม่ดี
ชิชาดู มีการ์ด Happy Birthday ให้ด้วยนะ
One two three four five หนึ่งร้อยหนึ่ง
นะ อันนี้เท่าไหร่ชิชา What is
One
one
two
two
three
three
four
four
White,
อ่า What's the color?
black, white, brown, yellow,
Excellent.
green, purple,
ค่ะ What's this?
pink. I love pink.
You love pink? You want pink? Your own?
Star.
What shoes? What shape is that?
Diamond.
อืม
Circle. Square. Rectangle. Triangle.
ค่ะเซตนี้นะคะก็จะราคาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะมีเซตต่างๆให้เลือกมากมายนะคะ ทั้งหมด หก เซตค่ะ ก็ถ้าซื้อ สอง เซตขึ้นไปนะคะ จะลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าซื้อ หก เซตขึ้นไปก็จะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลดเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ช่วงโควิดนี้นะคะครูขวัญกับน้องชิชานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถซื้อกล่องกิจกรรมไปเล่นกับลูกได้นะคะ ซึ่งของเล่นที่แนะนำเนี่ยจะเป็นของเล่นปลายเปิด ซึ่งเล่นได้กว้างมากเลยเนี่ยเชื่อไหมคะว่า Play-Doh นะคะ กับอุปกรณ์พวกเนี้ยน้องนิชาสามารถเล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ ใช่ไหมพี่ชา
I love Godzilla.